สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆสิงห์บลูทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ MR Stamford Bridge จะพาไปดูดีลสุด fail ประจำปีของเชลซีในฤดูกาลนี้นะครับ เชลซีเองมีการผลัดเปลี่ยนสายบริหารครั้งใหญ่ในฤดูกาลนี้ เปลี่ยนจากมหาเศรษฐีชาวรัสเซียอย่างโรมันอับราโมวิชมาเป็นกลุ่มทุนจากอเมริกาที่นำโดยทอดด์โบลี่นะครับ ซึ่งพวกเขาก็ได้จัดการทุ่มเม็ดเงินสูงสุดเป็นประวัติการณ์ของสโมสร มากถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ในตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ เพื่อหวังจะนำพาสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ขึ้นไปเป็นหัวแถวของวงการให้ได้อีกครั้งนะครับ แต่แล้วก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าช่วงแรกของฤดูกาลหลายๆอย่างนะครับอาจจะดูไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง โดยเฉพาะผลงานที่เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานทำให้บอร์ดบริหารชุดใหม่คิดไวทำไวนะครับ ตัดสินใจปลดโทมัสทูเคิลออกจากตำแหน่งแบบสายฟ้าแลบ ก่อนจะแต่งตั้งเกรแฮมพอตเตอร์ ผู้จัดการเลือดผู้ดีที่โด่งดังกับไบรตันเข้ามาทำหน้าที่แทนนะครับ แม้จนถึงตอนนี้นะครับฟอร์มการเล่นในภาพรวมของทีม อาจยังดูไม่เข้าที่เข้าทางเท่าที่ควรนะครับ ดูเหมือนว่ายังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องปรับจูน แน่นอนว่าจุดอ่อนที่ยังคงเป็นปัญหาใหญ่ของทีมในช่วงเวลาที่ผ่านมา นั่นคือเกมรุกนะครับ ที่หลังจากการมาของโทมัสทูเคิลแม้เชลซีจะมีเกมรับที่แข็งแกร่ง แต่เกมบุกต้องบอกว่าไม่ใช่จุดที่พวกเขาทำได้ดี นั่นจึงทำให้ซีซั่นนี้ทีมตัดสินใจคว้าตัวกองหน้าคนใหม่เข้าสู่ทีมสองรายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีแอร์เอเมริกโอบามายองจากบาร์เซโลนารวมไปถึงราฮิมสเตอร์ลิงจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่หลายคนต่างคาดว่าพวกเขาทั้งสองนะครับจะสามารถยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนกับสมัยที่ยังค้าแข้งกับสโมสรเก่านั่นเองนะครับ แต่ผ่านมาแล้วหลายเดือนนะครับดูเหมือนว่ายังไม่มีวี่แววที่จะเป็นไปตามที่หลายคนคาดหวัง โดยเฉพาะในรายของราฮิมสเตอร์ลิงตัวรุกเลือดผู้ดีวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ที่ไม่ว่าจะเล่นให้กับทีมไหนสโมสรไหน ก็มักจะได้รับโอกาสจากผู้จัดการทีมเสมอ จนถูกเรียกว่าเป็นลูกรักนะครับ ทั้งกับสโมสรลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือแม้กระทั่งทีมชาติอังกฤษ แม้ว่าผลงานของเขาจะขัดกับสิ่งที่แฟนบอลทั่วโลกเห็นก็ตามนะครับ ซึ่งเสียงวิจารณ์ต่อราฮิมสเตอร์ลิงมันมีมานานหลายปีแล้วนะครับ หากใครเป็นแฟนบอลพรีเมียร์ลีกที่ติดตามชม จะทราบดีว่าทั้งในสโมสรและทีมชาติ แนวทางการเล่นของเขาไม่ได้ดูดีเหมือนตัวเลขสถิติที่ออกมาเลย โดยตลอด เจ็ด ปีที่เอติฮัดสเตเดียม เจ้าตัวยิงไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ประตู เฉลี่ยแล้วฤดูกาลละเกือบ สิบเก้า ประตูเลยทีเดียว ซึ่งหากดูจากตัวเลขนี้ย่อมคุ้มค่าสุดๆกับค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ที่เชลซีลงทุนไป แต่นะครับดูเหมือนปัจจัยหลายอย่างมันแตกต่างออกไปนะครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ทั้งตัวผู้เล่นระบบแนวทางการเล่น และที่สำคัญที่นี่ไม่มีชายที่ชื่อว่าเควินเดอะบอยที่คอยป้อนใส่พาน ให้ชนิดที่แค่หาที่ว่างๆก็รับรองว่าได้ยิงแน่นอน แต่ขนาดปีก่อนๆนะครับดูเหมือนว่าราฮิมสเตอร์ลิงจะยิงประตูได้ถล่มทลายกับเรือใบ แต่เหตุใดแฟนบอลซิตี้นะครับดูเหมือนจะไม่ประทับใจกับฟอร์มการเล่นของเขา นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าจุดขายที่เป็นภาพลักษณ์ของราฮีมสเตอร์ลิงมาแต่ไหนแต่ไร นั่นคือการใช้โอกาสเปลืองที่สุด ความไม่เฉียบขาดในการตัดสินใจ จังหวะสุดท้าย จังหวะที่ควรส่งกลับเลี้ยง จังหวะที่ควรยิงกลับส่ง จังหวะที่ต้องเข้ากับยิงทิ้งยิงขว้างนะครับ เราจะเห็นอะไรแบบนี้จากราฮีมสเตอร์ลิงอยู่ตลอดเวลานะครับ อย่างไรก็ตามโชคดีที่นั่นคือแมนซิตี้ เพราะต่อให้เขาพลาดแต่โอกาสก็จะวนกลับมาหาเขาอยู่เรื่อยๆ ขอแค่พาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่อันตราย แต่อย่างที่กล่าวไปนะครับ ต้นสังกัดใหม่มันไม่เหมือนกัน เชลซีไม่มีเพลย์เมคเกอร์ที่มีเซนส์ในการจ่ายบอลแม่นๆมาพักใหญ่แล้ว แม้จอร์จินโญ่หรือเมสันเมาท์จะพอถูไถได้บ้างนะครับ แต่ก็ทำไม่ได้เนียนเหมือนกับนักเตะอย่างฟาบิกัสหรือฮวนมาต้าในอดีต แถมวิธีการเล่นยังเน้นแบบรัดกุม ตัวรุกในแดนหน้าต้องทำเกมเองร่วมกับแบ็กสองฝั่ง แน่นอนนั่นหมายความว่าสเตอร์ลิงจะยืนรอบอลอย่างเดียวไม่ได้อีกแล้ว เขาจำเป็นต้องยกระดับตัวเองขึ้นมาเป็นคนคอยปั้นเกม สร้างสรรค์โอกาส รวมถึงต้องจบสกอร์ให้แม่นยำ เปลี่ยนโอกาสที่มีไม่มากเป็นประตูให้ได้นะครับ จนถึงตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะยังคงคาแรคเตอร์เดิมเอาไว้อย่างเหนียวแน่น เล่นยากตัดสินใจไม่ดี จบไม่คม จนสถิติมันบ่งบอกอย่างชัดเจน ในฤดูกาลนี้สเตอร์ลิงเป็นคนที่พลาดโอกาสทองในการทำประตูมากที่สุดในทีมคือ ห้า ครั้ง และเป็นนักเตะที่เสียการครองบอลมากที่สุดในทีมคือ ยี่สิบหก ครั้ง โดยอันดับสองรองลงมาอย่างคายฮาแวร์ตและเมสันเมาท์มีตัวเลขอยู่เพียง สิบห้า ครั้งเท่านั้นนะครับ ผลงานในสนามก็ขาดขาดเกินเกินติดเลี้ยง แต่ก็เลี้ยงไม่ผ่าน จังหวะควรยิงกับจ่าย จังหวะต้องจ่ายกับยิง แถมไม่คมเหมือนเคยอีกต่างหากนะครับ ทำให้ผมไม่แปลกใจเลยนะครับ ที่หลายคนคิดว่าเงิน ห้าสิบ ล้านปอนด์ที่จ่ายไปเพื่อดึงตัวแข้งรายนี้มาร่วมทีม จะเป็นดีลที่ล้มเหลวไม่เป็นท่าในฤดูกาลนี้ เพราะหากเจ้าตัวยังทำผลงานได้แค่นี้นะครับ สโมสรคงไม่จำเป็นต้องทุ่มเงินมากขนาดนี้ เพราะดูจากทรงแล้วฝีเท้าของเขาก็ไม่ได้ดีไปกว่าคริสเตียน พูลิซิชหรือแม้กระทั่งคอรัมฮัสซันโอดอยเลยด้วยซ้ำนะครับ คิดเห็นอย่างไรนะครับกับฟอร์มการเล่นของราฮิมสเตอร์ลิงในฤดูกาลนี้ คุ้มไหมกับ ห้าสิบ ล้านปอนด์ที่สโมสรทุ่มจ่ายไป สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ